ครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube เลือดบ้านนอกครับ The country ranch ครับ เดี๋ยวพามาวัดความสูงควายแต่ละตัวกันบ้างครับ เขาจะให้วัดไหมเนาะ ป๊าบก็ให้หนึ่งดอก ประมาณ 130 กว่าครับ ไม่ยอมให้วัดนะ ตัวไม่หนุน มาดูลูกชายครับ หนุ่มหล่อครับ ไอ้กำครับ เฮ้ ประมาณ เอา เท่าไหร่เนี่ย 124 25 ครับ เดี๋ยวมาดูคาราบาวบ้าง <laughs> เป็นอะไรกันเนี่ย คาราบาวที่ 110 กว่าครับ ยังไม่ถึง 120 เลย คิดว่าเจ้าอินแซงแน่ครับ ดูถุงท้องมาครับ <laughs> สูงเท่าไหร่เนาะ ยังไม่ถึง 130 ครับ สูงพอๆกับเจ้ากำเลย 120 กว่า ประมาณ 125 26 ครับ โดยประมาณ เขาไม่ยอมให้วัดครับ เดี๋ยวหลังต้องทำเป็นไม้ละ ใช้ตลับเมตรแล้ว ไม่ให้ความร่วมมือ ยังไม่ลงน้ำครับ ดูสภาพ หนังยังแห้งอยู่เลย มีลงไปตัวเดียวเฉพาะไอ้กัมแอบดูถุงท้องหน่อยครับ ปีหน้าจะได้เป็นคุณแม่แล้วครับ ดูเต้านม แมงกัดนะ อุ๊ย ยังกัดนม อีกสักแป๊บนึงจะเอาเข้าคอกแล้วครับ ขณะนี้เวลา 16:20 น.โดยประมาณครับ พอเข้า3 เดือนก็เริ่มครับ เริ่มมีอาการของ <laughs> การเป็นหนุ่มครับ การเป็นตัวผู้ครับ เริ่มดมฉี่ เริ่มแสดงอาการนะครับ กระโดดได้สูงมากครับเจ้าอินนี่ กระโดดขี่หลังผมได้สบายเลยอะ เจ้าอินนี่ขึ้นขี่วันดีได้สบายครับตอนนี้ แต่คง ทับวันดีไม่ทันครับเพราะว่าอายุห่างกันเยอะ ส่วนนายนี่ก็คือเพื่อนเล่นกันเลยแหละ กินเยอะนะ วัวไทย แต่การเจริญเติบโตเขาไม่ดีเท่า วัวที่มี สายเลือดของวัวบรามัน แมงกัดครับ มาละมาละขึ้นขึ้นป๊าบก็ให้ <laughs> เล่นกันตลอดครับสองคนนี้ สองตัวนี้ ดูครับ สีนี่แบบ แต่เรื่องแข้งขานี่ยังไม่ใหญ่โตมากครับ พอได้อยู่ เก็บไว้เป็นพ่อวัวพัฒนาวัวบ้านๆ จี๊ดจ๊าดมากครับ กินหญ้าดี ไม่ค่อยเลือก เขายังไม่เคยเจออากาศหนาวครับ เดี๋ยวเดือนตุลานี่จะรู้ละ แต่น่าจะทนได้ครับ เพราะแม่เขาทนได้สบาย อากาศหนาว ทนหนาวทนร้อนครับ แม้ว่าไม่ใช่วัวเมืองหนาว เดี๋ยวจะปล่อยวัวเล็มอยู่ในสวนนี่สักแป๊บนึงครับ แล้วก็จะพาเดินเข้าคอกละ วันนี้ฝนไม่ตกครับ ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ กินอิ่มแล้วครับ ไม่มีแก๊ส เดี๋ยวจะรอเข้าคอกแล้วครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมครับ สำหรับคลิปนี้ต้องขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ